ฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ทำด้วยผ้ายกลำพูนี้เป็นความภาคภูมิใจอันใหญ่หลวงของปรีชาเกียรติบุญญาเกียรติครูทอผ้ายกลำพูนซึ่งได้มีโอกาสทอผ้าถวายเป็นฉลองพระองค์ในเวลาเดียวกันก็เป็นประจักษ์พยานถึงพระราชฤทัยยกย่อง ชื่นชมผ้าทอหัตถศิลป์ประจำท้องถิ่นต่างๆากที่พระองค์ท่านทรงตรัสไว้ด้วยเราก็เลยเห็นความสำคัญของตรงนี้ก็เลยมาทำได้อีกอย่างหนึง่งผมทำเนี่ยมันมันคงเป็นอยู่ในสายเลือดนะนะเพราะเห็นคุณแม่มาตั้งแต่เล็กๆเราก็เลยทำได้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาตรงนี้มาพระองค์ท่านก็อยากจะให้ตแต่ละท้องถิ่นอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของไก่ข้ามันไว้นะน่าภูมิใจนะคุณค่าตรงนี้ การทอผ้ายกมีกรรมวิธีการทอที่ละเอียดซับซ้อนโดยเฉพาะเมื่อมีการสอดด้วยเส้นเงินหรือเส้นทองเพื่อให้สวยงามยิ่งขึ้นผ้ายกเป็นหัตถศิลป์ที่สืบทอดกันมาช้านานจนเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นซึ่งต่างก็มีความสวยงามโดดเด่นต่างกันไปที่รู้จักกันเช่นผ้ายกเชียงใหม่ผ้ายกลำพูน พายกสุรินพายกเมืองสุราษฎร์และพายกเมืองนครหรือนครศรีธรรมราชณที่บ้านตรอกแค่์ตำบลขอนหาดอำเภอเชอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระราชดำริเมื่อพุทธศักราช2537ให้จัดตั้งกลุ่มศิลปาชีพ เพื่อช่วยเหลือราษฎรถ้าองค์มาถามถึงความเดือดร้อนแล้วก็คุมแม่บ้านก็ขออาคารศูนย์ศิลปาชีพเพื่อจะโอผ้าในช่วงเวลาว่างจากคันตำหานน่ะคะจากตัวเองเคยลำบากมากตำมานทุกอย่างเพื่อจะได้เอินมาเลี้ยงลูกหน่วยสารพัตรค่ะแต่พอได้โครงการนี้มารู้สึกว่า มีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะยิ่งกว่านั้นโปรดให้รื้อฟื้นการถอพยกซึ่งเคยเป็นหัตถศิลป์ประจำถิ่น,ท,นที่ท่านให้มารื้อฟื้นของผ้าเมืองนครเนะี่ยพี่ก็ภูมิใจมากพี่ยังคิดว่าพี่จะทำได้ไหมแต่พอมาทำค่ะจริงๆมันมีความเพลิดเพลินอยากให้เราติดตาม ภูมิใจที่งานออกมาแล้วพระองค์ได้ได้ได้ทอดพระเนตรผ้าของเราด้วยการส่งส่งเสริมการทอผ้ายกเมืองนครได้ขยายไปอีกหลายพื้นที่เช่นกลุ่มทอผ้าเนินมวงและกลุ่มทอผ้าขอนหาด ถึงวันนี้ด้วยพระราชริทยัทยยกย่องฝีมือคนไทยและการทรงงานสนับสนุนอย่างต่อเนื่องช่างทอผู้มีฝีมือประจำท้องถิ่นต่างๆกำลังร่วมกันทำโรงรักษางานทอผ้าเอกลักษณ์